เราอธิษฐานขอฟังพระคำพระเจ้าด้วยกันนะคะ
Tawrlawr guiqlanq sharlar ma jeq tiqpov lawr tur nae.
เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ระลึกถึงการเกิดของพระเยซูคริสต์ในช่วงคริสต์มาส เราขอพระเจ้าอวยพรเราในการฟังพระคำของพระเจ้า ขอพระองค์ชำระเราให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งด้วยพระโลหิตของพระองค์ ทั้งผู้พูดและผู้ฟังจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อธิษฐานขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเชิญนั่งค่ะ
了解了。
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เป็นวันที่ทั่วโลกก็มีการเลี้ยงฉลองเนาะ ไม่ว่าในโบสถ์หรือข้างนอก
啊，米耶刚家钱嘛接了，伊那那了，你看啦，要干那路，上把耶稣带来个了，那还找钱没的。
หลายคนไม่เข้าใจวันคริสต์มาสแต่ฉลอง
แต่เอาเมียกามาสิญญาเจ้าหรอมานุสิญญาเจ้ไอ้คนนี้บ่อยจังแม่จี
แต่ให้เราเป็นคนที่ฉลองคริสต์มาสและมีความเข้าใจดีไหมคะ
ไอ้มิลาเดียคือสิมาละเพื่อบ่อยจังละเดียนุสิญญาเนี่ยอืมจี
ในวันนี้อยากจะหนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้า
อินานาจาริยาเดอยู่เนี่ยจันเนจะดูแลจีปีมาเจ้าหรอ
ในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม
มาแต่สมบูรณ์คือตียนี่นี่เชส่งละเพื่อนเนี่ย
ดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา
你先送了会不他，人民要少提个，也在这里哦，阿里地里去的啊，阿里阿阿里会两埃马内拉来庙内的啊来道家个么？埃马内拉来爱有多子啊，米耶阿德内叫么来爱有么的咯。
จริงๆช่วงคริสต์มาสมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในคริสต์มาสครั้งแรก
我们这别拉么的，可是嘛爱喝啊。
แต่สิ่งหนึ่งที่เราประทับใจและเราจะต้องไม่ลืมก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงพรหมจารี แต่ว่ามีท้อง
哎个阿弟啊，你新娘阿弟啊，就叫阿弟啊，那很是白个呀，阿不地不阿弟咋这个这里呢？
ซึ่งมันปกติเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้
哎个你们怎么打别人家嘛，别人家的。
เอวายังต้องมีอาดัมถึงจะมีลูก
哎，咪呢，哎话那阿达叫那红了，咋嘛叫人家的？
แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงพรหมจารีคนนี้ไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ แต่ว่ามีลูก
哎，咪那讲那阿不提不接，阿老提个呢嘛叫提个呢，还这样嘛叫个呢咋叫的？
อันนี้เรียกว่าการอัศจรรย์
哎，可能让你怕个钱来哎，家嘛去。
และสิ่งอัศจรรย์ที่สองก็คือว่าบอกว่าลูกชายคนนี้เนี่ยแปลว่าแปลเอ่อมีชื่อว่าอิมมานูเอลเนี่ยแปลว่าพระเจ้ามาอยู่กับเรา
哎呀，那阿里地里怕钱呢，怕人呢怕个那阿里里边埃马内拉来没来，埃马内拉爱多走了，米耶阿弟来叫买来爱毛。
พระเจ้าจะมาอยู่กับเรา ได้ยังไง
米叶的那就叫来叫人家。
เรารู้ว่าเราเป็นคนพระเจ้าเป็นพระเจ้า
阿对是伢阿对错呀，米叶米叶咩？
ตอนสมัยทำงานนะคะ พี่มะลิก็ร้องเพลงหนึ่ง มีสหายเลยคือพระเยซู เคยได้ยินไหม
那我萨拉玛要到家庭吃药了。
และเพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนบอกว่า มะลิเธอนี่บ้าจริงๆเลย เอาพระเยซูมาเป็นเพื่อน
那萨拉玛要要那我我也帮俺了，我是把耶稣弄脚别人家嘞。
แต่ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระเยซูแค่เป็นเพื่อนนะ แต่พระเยซูอยู่กับเรา
哎呀，哎，这了不过咱那脚点嘛个的，是把耶稣那阿对能叫没嘞？
คนในโลกนี้บอกว่าบ้าแล้วเป็นไปไม่ได้
哎，可能没咋会带的，为俺来没也去啊嘞？
แค่พูดถึงชื่อพระเยซูมาเป็นเพื่อนเขายังรับไม่ได้
那么是把耶稣出名带都可能没啥嘞？
แต่เราบอกไม่ใช่แค่เพื่อนอยู่ในเราเลย
朝代嘛，俺来那么就阿对能叫没得嘞。
ตอนหลังเพื่อนคนนี้ก็มาเป็นคริสเตียนนะคะ
哎，但那后啊，你肯定要别那么的，
พระเจ้าอยู่กับเรา
米叶阿对能叫没没？
มันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก
人类怕个姐姐。
สมัยที่ไม่รู้จักพระเจ้าเราต้องมีของหลายๆอย่างที่ช่วยปกป้องอยู่ในตัวเรา
那边呢，是把耶稣嘛是伢啦，可阿对在这啦，可名字嘞，哎，那本来叫那去了。
บางครั้งบางอย่างมันเป็นแสนเลยนะ ซื้อมาใส่อยู่ในตัวเอง
哎，可能第八那第八那比赛了，来比如这呢，有还有啊，都乌拉没的。
แต่จริงๆเขาปกป้องเราไม่ได้
阿对呗嘛好听伢嘛好浪伢的。
ถ้าโดนเอาปืนยิงก็ตายทุกคนเลย
哎，可能米伯伯那西门叫了。
แต่ว่านี่บอกพระเยซูมาอยู่กับเรา
原来耶稣阿对呢叫没嘞。
ขอบคุณพระเจ้าไหมคะ
米耶个人家钱嘛来的？
ใครใครคิดว่าพระเยซูอยู่ในตัวเราแล้ว
啊，说啥年节是把耶稣阿对呢叫没嘞？
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า คนที่ยังไม่ยกมือยังไม่แน่ใจฟังไปก่อนนะคะ
妈妈你嘛吃多了就不那路子了。
พระเยซูหรือพระเจ้าเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่
哎，我那是把耶稣米耶啊，阿对呢叫阿娘别拉买的。
ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าอยู่กับเราตั้งแต่อดีตนะคะ
哎，我那红哎把那叫买来，家也会不他。
อดีตนี่คือนานแค่ไหน
哎，我那红哎哎阿娘娘阿娘你家的。
เมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นคริสเตียนเราก็คิดว่าชีวิตเรามีตั้งแต่ชาติปางก่อน คือมีหลายชาติ
哎，没那的，看你嘛给那喝啊的，在这来喝啊的，做这这家哦，苗叫苗家标，五个把钱呢。
ชีวิตที่มีจิตใจมีเลือดเนื้อมีความรู้สึกเนี่ยของเราเนี่ยแต่ละคนมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
哎，没那原来要哈要哈要哈来哎，给那的阿娘阿哥呀。
ในพระคัมภีร์เยเรมีย์บอกว่าพระเจ้าเนี่ยรู้จักเราก่อนที่เราจะเกิดในท้องของแม่
哎，我那伊拉米是不啦，会不他那米叶阿的阿妈我妈啦会我呢新家路没来。
นั่นก็คือว่าก่อนที่เราจะเกิดจะมีตัวตนเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเราอยู่ในแผนการของพระเจ้า
哎，没那阿的草下来嘛，谁啦会阿妈我妈啦会我呢？哎，可能米叶来木头，
ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
就没。
บอกว่าเราเนี่ยนอกจากอยู่ในแผนการของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าบอกเรามาเกิดในท้องของแม่เราเนี่ยตั้งรู้พระเจ้ารู้จักและทอตัวเราอะสร้างตัวเราตั้งแต่เราอยู่ในท้องของแม่
Jaceuq sanqpaq lafkhoer boftaq mae jeq lawr. Aerkhawf ni aqdui uqma lafkhoer ur-a nae, heugar uqma lafkhoer aqma uqma lafkhoer ur-a Miqyaer nae bae-eu laer.
หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วจิตวิญญาณสร้างตัวเราร่างกายเนี่ยอยู่ในท้องของแม่พระเจ้าสร้างเราทอเราแต่ว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยถูกสร้างตอนไหน
Aerkhawf ni ghawqmya ghawqmya ghaq noeq lar laer aqdui guiqlanq saflar paw aqjox janr nae armyan bae laf, armyan lavsav laf laer.
จริงๆในการวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีใครบอกนะคะว่าจิตวิญญาณถูกสร้างตรงไหน
Aerkhawf ni tsawrganr tsawrhaq ni tsawrtser nya-awq ni maqaer taq jeq lawr, aqgeu ngae bae laf laer.
แต่ แต่ว่าพระคัมภีร์ก็บอกเรานะคะ
Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer aqdui bae aertaq mae jeq.
เพราะว่าเมื่อเราอยู่ในท้องแม่ถูกสร้างเนี่ยเราสามารถรู้สึกได้เราสามารถกินได้
Aerkhawf ni aqma uqma lafkhoer nae bae khoernar siqnya lar-awr dzaqnya lar.
ดิฉันเชื่อว่าพระเจ้าสร้างทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเราเนี่ยตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่
Aqdui ha uqma lafkhoer mr ngae nae bae mae jeq lawr. Aqdui yawqjeq navluf shiqshaq jir paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer.
และเมื่อเราเกิดออกมาเราก็มาเป็นมนุษย์
Aqdui ha daefle nar tsawrhaq pyeuflar-awr.
แต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะไม่รู้จักพระเจ้า
Aer ngae zaq lafkhoer aqdui-aq Miqyaer maqsiq nya.
อดีตเราไม่รู้จักพระเจ้า
Khoerngae jaqnan pawjae yaf ghawqmya khof maqsiq nya.
แต่พระเจ้ารู้จักเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา
Teumirnae Miqyaer aqdui-anr laer maqpyeuf ler-euq khoer nae siqnya luf mae jeq.
พระเจ้าอยู่กับเราตั้งแต่อดีต
Miqyaer aqdui nae jawr-eu ba khoerngae zir ngae nae jawrluf-awr,
แต่ไม่ใช่ชาติก่อนนะ
khoerngae zir lafkhoer maqaer.
เพราะว่าพระเจ้าเริ่มสร้างเราให้เราอยู่ในท้องของแม่
Aernae Miqyaer aqdui-anr bae khoer aqma uqma lafkhoer mr ngae nae.
พี่อยากหนุนใจว่าทุกคนที่เป็นแม่เนี่ยดูแลลูกตัวเองให้ดีๆ
Saqlaqma yawf aqnyir deuq-aer naeq mawr nar, aqma nar zaq yawqghaq navluf maqngeur-awq teq laer aernaeq mawf mya jeq.
อย่าไปคิดทำลายลูก
Aerkhawf ni zaq-anr bae taq aer doer jeq.
เพราะว่าพระเจ้าให้เขามีชีวิตอยู่ในเราแล้ว
Khoernae Miqyaer aqdui daefzir lafkhoer anrluf-eu baqdanae arlawq.
เมื่อเราโตขึ้นมาเรายังไม่รู้จักพระเจ้า
Aerkhawf ni huiqlar nar Miqyaer maqsiq nya ni.
พระคัมภีร์จึงมีอีกคำหนึ่งว่าบังเกิดใหม่
Aerkhawf ni Miqyaer Jarlif lafkhoer tiqkawv bar boftaq nar daefpov daefpar laer.
คนที่จะรู้จักพระเจ้าได้คนที่จะมีชื่ออยู่ในสวรรค์ต้องบังเกิดใหม่
Aerkhawf ni Miqyaer siqnya-awr Miqyaer lafkhoer aqdui mr nar aqdui tiqpov parya daefpov lar mae jeq.
พระเยซูบอกว่าบังเกิดใหม่ไม่ใช่ว่าไปกลับชาติเกิดใหม่
Aerkhawf ni aqjox nar aqdui-euq tsawrjeuq-eu daefpar aer maqngeur jeq lawr.
แต่ว่าจิตใจของเราที่ไม่มีพระเจ้ามารับเชื่อพระเจ้านี่เรียกว่าบังเกิดใหม่
Aerkhawf ni aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer maqsiq nya-aer Miqyaer siqnya lar khoer-aq, daefpov daefpar lar mae laer aer mae jeq.
และถ้าเรารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าเราบังเกิดใหม่เมื่อเราโตขึ้น
Aqdui-aq siqnya Sanqpaq Yeqsur siqnya aqdui huiqlar nar,
อดีตของเราจะถูกเปลี่ยน
dzeurlaf deuq bipar jir lar mae jeq.
ในโลกนี้บอกว่าอดีตเปลี่ยนไม่ได้
Aerkhawf ni mirtsaq khoertav aer-eu tsawrhaq nar maqbi par nya aer mae jeq ngae zir lafkhoer.
แต่ว่าพระเจ้าเปลี่ยนอ อดีตของเราได้
米亚别他家没有接纳路。
ตอนที่ดิฉันไม่รู้จักพระเจ้า ดิฉันเกลียดชีวิตวัยเด็กมาก
阿拉萨拉玛要米亚嘛是伢后要别人家要要几了会咋个？
เพราะว่าพ่อของดิฉันน่ะไม่ค่อยให้ลูกสาวเรียนหนังสือ
哎，可能要阿达那要么阿不嘛比较紧。
เพราะฉะนั้นน่ะดิฉันก็แบบไม่ค่อยชอบพ่อในอดีต
哎，可能我们这两块那要阿达呗要看嘛会伢紧。
แต่พอมารู้จักพระเยซู
哎，个米样是伢啦那。
อดีตที่ความเกลียดชังนั้นพระเจ้าเปลี่ยนอดีตให้กลายเป็นความรัก
那么呢，后面这两块马马好草马好牛了，我也赶紧快别怕了去。
เราแต่ละคนอาจจะมีอดีตที่ไม่ค่อยมีความสุข
而且这个那那个没叫苗叫没叫，后面这两块啊啊要木木来嘛个。
ขอพระเจ้าช่วยเรา
那个米也都敲把家那个多少去？
ถ้าวันนี้เรามีพระเยซูแล้ว
伊那都上把耶稣叫那，
ขอพระองค์เปลี่ยนอดีตที่ขมขื่นของเรา
那么呢，个这两个的呢，嗯，就比别怕拉去。
ให้พระเจ้าเปลี่ยนให้เป็นอดีตที่ปัจจุบันนี้มองกลับไปแล้วมีความสุข
那么呢，后来这两块别怕叫，你们这两块别怕了呢，就要忙好的叫他还钱的咋呢？
แล้วความขมขื่นในอดีตจะไม่มาทำร้ายชีวิตเราวันนี้
哎，可能见到他们这这样的话呢，个就阿弟行了会嘛比乌拉尼。
เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าในอดีตในชีวิตของเรา
那么呢，米耶呢，米耶我把米耶们家就在这了会。
และวันนี้พระเจ้าจะเปลี่ยนความขมขื่นความบาดแผลในอดีตให้เป็นสิ่งที่สวยงามในวันนี้
那么呢，后来这了会啊，你你你都买嘛没嘛家的见到了，你那了会别怕了有门给呗。
โอเค ข้อที่สอง พระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าแต่อดีต แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าในปัจจุบัน
你就直接那米耶后来米耶门个牛和米耶别路嘛的，
พระเจ้าอยู่กับเราในปัจจุบันด้วย
牛也来会和米耶的呢交路。
เอ่อ เราสอนเด็กๆที่บางปูอายุประมาณเจ็ดขวบถึงสิบสองขวบ
哎，我那吃了嘛，有那咱们的，阿拉西口那天你口给你买了嘛，这吧。
ตอนเราสอนก็บอกว่าพระเยซูยังมีชีวิตอยู่นะ
哎，叫那怕耶稣那两起来了嘛的。
พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตาย
啊，叫那是把耶稣带进了会，修进了会得了。
และจะอยู่ในทุกคนที่เชื่อ
将做话有话那路来叫买嘞。
เด็กอายุเท่าเท่ากับน้องคนนี้ก็ถาม
哎，可能去带来，可能那哈那么家要去带这个。
พระเยซูอยู่ตรงไหนครู อยู่ตรงหัว อยู่ตรงตีน อยู่ตรงมือ อยู่ตรงใจ พระเยซูอยู่ตรงไหนในตัวเรา
哎，可能是把耶稣啊，该叫五度叫了，你妈叫了，去叫了，啊，该叫了，那哈耶？
เฮ้ย พระเยซูอยู่ตรงไหนนะ เด็กเขาก็คิดนะ
哎，可能啊，该叫我来咋进女没进呢？
ก็อยู่ในร่างกายเราไง
啊，这个好毛了会叫路没来呢？
เขาบอกก็รู้แล้วว่าอยู่ในร่างกาย แต่อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงหัวใจหรืออยู่ตรงตีนเราอ่ะ
哎，可能是娘妈叫毛了会叫来，哎，我那去叫了，没哪个叫来？
ดิฉันก็กลับบ้านมาอธิษฐานพระเยซู จะสอนเด็กเล็กๆให้เข้าใจได้ยังไง
Aqnar saqlaqma aqyawf of-awr nae guiqlanq shar maqjeq zaq heu tir taef-aer aqjox jawr nae bi noeqsiq nya aqjox maeq paq nga laer.
พระเยซูก็บอกให้สอนเขาว่าเขาเคยอยู่ในท้องของแม่
Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer nar, aqyawf nar aqma-euq uqma lafkhoer jawr-eu mae laer.
เขาไม่ได้อยู่ในหัวของแม่
Aqma-euq uqtur bae maqjawr-a laer.
เขาไม่ได้อยู่ตรงตีนของแม่
Aqma aqkuir bae maqjawr-a laer.
เขาอยู่ในท้องของแม่เก้าเดือน
Aqma uqma lafkhoer ghoeq siq pi-awr.
แต่ว่าเหมือนกันพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่เห็นก็มาอยู่ในตัวเรา
Aerkhawf ni muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf maqsiq nya khawf ni aqdui-euq daefzir lafkhoer urluf-awr jawrluf mae laer.
แต่ไม่ใช่อยู่แค่ตรงท้อง
Aerkhawf ni uqma taef jawr maqngeur-a jeq.
อยู่ในทุกส่วนในร่างกายของเราเลย
Yawqgar navluf jawr-eu mae jeq lawq.
พอคืนนั้นดิฉันก็คิดว่าต้องไปวาดรูปให้เด็กดูว่าเขาอยู่ในท้องแม่และพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวเรา
Aerkhawf ni zaq-anr par maeqnaeq nar, nawr aqma uqma lafkhoer jawr laer. Aerkhawf ni muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq mawrdo lafkhoer jawr mae aernaeq ma jeq.
พอดิฉันวาดรูปเด็กอยู่ในท้องแม่นะมันก็น่าเกลียดมากเลยเหมือนกับลูกกอกยังไงไม่รู้
Aerkhawf ni uqma lafkhoer jawr-eu aqyawf aertaq aernaeq nar khawf ni arcuiv lof tiqjeq ghae mae jeq.
หารูปใน Google ยังไงก็หาไม่เจอ
Aerkhawf ni tawrlav saq paw nae pov khawf ni maqpov mawr nya jeq.
ดิฉันก็บอกพระเยซูว่าพระเยซูคะพรุ่งนี้จะไปสอนเด็ก
Aqyawf saqlaqma aqyawf nar aernaeq maqjeq ba Sanqpaq Yeqsur bae nishawq nar ngar zaq-anr maeqler de laer.
มีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียดิฉันเคยเห็นรูปเด็กอยู่ในท้องของแม่เก้าเดือนแล้วมีอะไรเกิดขึ้น
Aerkhawf ni aqyawf sanqbof saqpar duq tiqduq mawr-aq jeq ba Australia meuq-eu bae, bala ghoeq siq pi-awr aqma-euq uqma lafkhoer ur ngae.
แต่หนังสือเล่มนั้นอยู่ออสเตรเลียประเทศไทยไม่มี
Aerkhawf ni Australia jav mir-aer meuq taq meur maqjav mirnae.
ช่วยให้ลูกวาดรูปสวยๆอย่าเป็นลูกกอกเอาเป็นรูปคนอยู่ในท้องแม่
Aerkhawf ni muiqmuiq laer arbar sawr naeqlaf laer aqma uqma lafkhoer ur-eu lof-aer laer aernaeq mae jeq.
ฝึกวาดอยู่หลายชั่วโมงยังไงก็ไม่สวย
Aerkhawf ni armyav pov-awr pov khawf ni maqmuiq-a jeq nar.
วันรุ่งขึ้นดิฉันก็ไปสอนเด็ก
Uqtur tur nar zaq-anr par maeqler ma jeq.
ต้องสอนบ่ายสาม
Smr laf bae nar baw.
บ่ายสองโมง
Naqliq nyiq laf bae.
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นคริสเตียนเดินเข้ามาในห้องของเรา
Aqbur tiq ghaq lar ur-a jeq Kalizaq aqyawf-euq maeq hawr bae lar ur-a jeq.
บอกครูคะวันนี้ไปร้านหนังสือมาตอนดูหนังสือเล่มอื่นแต่พระเยซูบอกว่าให้เอาหนังสือเล่มนี้ให้ครู
Aqnar saqlaqma aer mae jeq aqyawf aer mae jeq, sanqbof ghawqmyani haw-awr ma. Aerkhawf ni heu hmq nar nawq-anr bae bifnaeq le aer-a laer.
หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่ดิฉันอยากได้ที่ออสเตรเลียแต่มันแปลเป็นไทยดิฉันไม่รู้
Aerkhawf ni aqjeq nar aqyawf nar khoerba Australia meuq-anr jav-eu arbof khoer duq mae jeq lawr. Aerkhawf ni aqyawf aqjox ghae laer aqyawf maqsiq nya jeq.
เขาบอกดิฉันบอกมันแพงมากเลยนะต้องเกือบหกร้อยเขาบอกไม่รู้พระเยซูบอกให้ซื้อให้ครูเมื่อกี้เนี้ย
Saqlaqma nar yawpoeq nga aernaeq mae jeq, kof yar poeq nga nae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nawq-anr zeur naeq laer aer mirnae bifnaeq lar-iq laer.
พระเยซูอยู่กับเราตอนนี้
Sanqpaq Yeqsur aqdui lafkhoer nymr jawrluf mae jeq.
เราแค่คิดในใจเตรียมสอนกับพระเยซูพระเยซูยังได้ยินสิ่งที่เราต้อง การ
没那就来木咱们来来木的叫讲呢，米哎，是把耶稣那就到那哈，就买来木的那么的。
เอามาสอนเด็กโอ้โหเด็กชอบมากเลย
那咱就那了还钱没钱那没呢？
เขาไม่เคยรู้ว่าเขาอยู่ในท้องแม่เก้าเดือนมีอะไรบ้าง
没那伢嘛了嘛了会微信公啊，阿吉比拉了阿吉我来嘛是伢的。
แล้วก็เขาก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อพระเจ้าเนี่ยมาอยู่ในตัวเราเนี่ยคือยังไง
没那嘛是伢啦，那米亚的么多了会欧哈阿吉啊嘞。
พี่น้องคะพระเจ้าไม่ใช่อยู่กับในอดีตแต่พระเจ้าอยู่กับเราในวันนี้
哎呀，你得见了，米亚我呢，没俺的，牛话的来做买的了。
ปีที่แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีที่แล้ว
啊，明年过节了，啊，七点七八到你七点呗。
เราจัดคริสต์มาสที่สนามบ้านเอื้ออาทร
哎呀妈，萨拉玛妈那给什么把二套呗，加油的。
เราจัดสำหรับคนพม่า
哎，你妈错还没这的，
มิงกะลาบามิงกะลาบา
没个老板来抢的。
แล้วเราก็มีคนไทยใหญ่มาด้วย
哎，讲你他眼睛把五零的的，
ไม่สูงค่าไม่สูงค่าเราก็ต้องสอน
มามาแล้วใช่ไหมมาสูงคาแล้วชาเดียว
แล้วก็มีเขมรมาอีก
他没嘛恶心啦，
จุ่มเรียบซัวจุ่มเรียบซัว
เรามารู้แล้ว
<laughs> ก็จะเป็นเพลง สามสี่ ภาษา
ตอนนี้ดอกชาเออเจดอกชาชาลาจี
พี่ก็คิดในใจว่าพระเจ้าทำไมนะให้ลูกประกาศแต่กับคนต่างชาติและคนไทยไม่มีสักคนที่ลูกไปประกาศเพราะตรงนั้นเป็นแต่คนต่างชาติ
没呢，要爱你姐姐呢，要那米亚姐姐们呢，就炒这炒菜没不干，又嘛是娘不得呢。
ในวันนั้นเองมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งอายุหกสิบเก้า
เพื่อนนั่นน่ะไทยอ่ะ不提不叫姐，啊比比比俺了，我结果国标了。
เขาเดินผ่านที่เราจัดงาน
来要嘛来木了，要嘛俺了不讲来一载没的。
เขาก็ถามคนที่หั่นผลไม้ในงานว่าทำอะไรกันอ่ะ
哎，我那得个嘞，阿西阿路来这个阿去城里来哪了？
คนหั่นผลไม้ก็ไม่ได้มองมาถามบอกมีงานคริสต์มาส
哎，我那个是就这么好讲，嘛来我呢，给起码国家来爱的。
ผู้หญิงคนนี้ก็คริสต์มาสมันต้องเดือนธันวาทำไมเขาจัดวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
啊，就那个那啊啊，别别啦，就那你这这你是问个，就这比谁来讲啦？
แล้วเขาก็จะเดินไปตลาด
哎呦，那一门结果来这个。
มีผู้หญิงอีกคนนึงวิ่งถือไอติมวิ่งไปให้เขาป้าป้าป้ากินไอติม
啊，那不得不啊，地狱那么的，啊，别别还啊，地咋的来的那么？
เอ้าป้าก็รับไอติมได้ฟรีนี่นะเอาไอติมกิน
啊，那还要地狱那咋么的，我爱咋么？
เอามานั่งกินในงานคริสต์มาสก่อน
啊，那个啊，那个呃，个什么地方你来咋老来的么的？
เป็นคนไทยที่ไม่รู้จักพระเจ้าคนเดียวที่มานั่งในงานหนึ่งร้อยยี่สิบคน
那边呢，他叫家家要米嘛是娘的这个，底下你这个了呢？
พวกเราคนไทยไปจัดงานคริสต์มาสแต่เราร้องภาษาพม่าภาษาอื่นๆไม ได้นะคะ
Mirnae saqlaq ma aqyawfmaf jir maqsiq nya, yawqjeq nar-eu dawq maqsiq nya jeq lawr.
พอเขามานั่งกินไอติมเพลงก็ร้องว่าคริสต์มาสเป็นเวลาคริสต์มาสเป็นเวลา
Aqnar gawr artiv dzaq nga tiqjawr deuq car car nar Christmas bawq aryamq laer car gar yagaq mae jeq.
บอกเป็นเวลาแห่งความรัก
Arnav aryaq aqdui ha khoer gaq lafkhoer jeq.
เขานั่งกินไอติมไปพร้อมกับน้ำตา
Aerkhawf ni aqyawf tiqkawv lof-aer noer nae dzaq ngae arlawr, artiv dzaq-eu lof-aer yabi yir dovle-aq jeq.
แล้วก็ในงานนั้นเขาก็บอกเขามารับเชื่อพระเยซู
Khoergawr dzaq nar Sanqpaq Yeqsur bae janlar-euq mae jeq arlawr.
แล้วเขาก็มาหาครูมะลิทุกวันพุธ
Yawqjawr navluf jawrnan jawrsmq nan nan yawf jawrgar lar mae jeq saqlaq ma nya.
วันพุธเราสอนพระคัมภีร์เด็กๆค่ะ
Arnar jawrnan jawrsmq nan nar aqyawfmaf dzaq-anr bae maeqnaeq jeq.
เขามาทุกอาทิตย์เขาร้องไห้ทุกทุกวันพุธเขามาเขาก็ร้องไห้
Khoermirnae yawqjawr nav lar-awq smq nan nan lar-awq yawqjawr navluf ngoer mae jeq.
ป้าร้องไห้ทำไมอ่ะ
Aqjeq ngae mirnae ngoer le laer aernaeq ma jeq.
เขาก็ไม่ยอมบอก
Aqyawf khawfni maqaer naeqlaf jeq.
และเขาก็เริ่มถามว่าพระเยซูรักเราจริงหรอ
Arnar aqyawf narhaq nar Sanqpaq Yeqsur marmarni aqdui-anr gaq mae laq laer.
พอผ่านไปอีก สองสาม อาทิตย์เขาก็บอกว่าก่อนที่วันคริสต์มาสที่เราจัดวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาได้ยินเสียงพระเจ้า
Arnar tiqhaeq nar aqyawf lar nga tiqjawr aqjox nga nar, khoer Christmas dzaq ngae Miqyaer-euq dawq gaqle laer.
พระเจ้าบอกเขาว่าตั้งแต่นี้ไปเราจะให้เจ้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า
Khoermirnae Miqyaer aqyawfmaf aernaeq aqjox nar, heugar taf nar nawr Miqyaer-euq Kalizaq armur lafkhoer, teunymr lafkhoer jawr ma laer.
เขาคิดในใจว่าเขาจะไปอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าได้ยังไงเขาไม่รู้จักใครที่รู้จักพระเจ้า
Khoermirnae aqjox nga nar, aqyawf-euq yawfjir lafkhoer aqjox jawrle nya, aqyawf maqsiq nya-eu Miqyaer siqnya taef laer.
จริงๆผู้หญิงคนนี้อยู่ในศาลเจ้ามาก่อนเป็นเวลาสิบปี
Aqjox nga nar aqyawfmaf lawr-eu saer jeq mae smr khof jawrluf jawr taq jeq gawr maqjan-eu.
แต่เขาได้เขาบอกเขาได้ยินเสียงนั้นสามวันก่อนที่จะมาเจองานคริสต์มาส
Aerkhawf ni Christmas maqkeuv lar-eu smq nan jav ngae dawq khoer yagaq jeq lawr.
แล้วก็ปีที่แล้วคริสต์มาสดิฉันมาที่นี่พี่สมนึกให้พระคัมภีร์
Arnar Christmas lafkhoer gar lar nar Jarlif par bifnaeq ma jeq.
ดิฉันก็เอาไปให้คุณป้าคนนี้
Teumirnae ba aqpiq ghaq bifnaeq ma jeq aqyawf.
เขาชอบอ่านหนังสือมาก
Aqyawf nar sanqbof yawr-aer gui mawf-a jeq.
แต่เขาเห็นพระคัมภีร์เขากลัว
Aerkhawf ni Jarlif mawr nar civ guv mawf-a jeq.
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
Aqjox teu myavmyav guv laq laer aer-a jeq.
แต่เขาอ่านใบปลิวเยอะนะคะ
Aerkhawf ni aqdui ha nae bifnaeq Christmas lafkhoer khoer nar arbof bifnaeq khoer nar yawqjawr nar gui mae jeq lawr.
เขาร้องไห้อย่างเงี้ยทุกครั้งที่เจอถึงสี่เดือน
Aqyawfmaf yawqjawr nar oeqsiq gharduq aqyawfmaf yamawr tiqjawr ngoer mae jeq.
ฉันบอกพระเยซูไม่ไหวแล้วร้องไห้ทุกครั้งอย่างนี้ดิฉันรู้สึกเก็บกด
Aqjox nar Sanqpaq Yeqsur tov yawqjawr nar ngoer laer maqngeur nar saqlaq ma yawr noeq lar mae jeq.
แอบอธิษฐานพระเยซูเปลี่ยนชีวิตคุณป้าคนนี้ให้เห รู้จักพระเจ้าและกลายเป็นมีความสุข
Khoermirnae aqyawf guiqlanq shar nar, Sanqpaq Yeqsur aqpiq-awr siqnya laer laqkhaq caer nuisar of jeq zanya ni laer.
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ร้องไห้
Khoertaf nar maqpar ngoer maeq jeq lawr.
ผ่านไปหนึ่งปี
Tiqkhof par byan nar,
เขาเพิ่งรับศีลบัพติศมาเดือนที่แล้ว
aerkhawf ni gar dzeur lar ngae siq hawr-eu ircuf shawr-aq siqjeq.
แล้วหน้าตาเขาแบบมันมีสง่าราศีของพระเจ้ามาก
Aerkhawf ni Miqyaer-euq jawqghae lof-aer uvlof-a mae jeq gar aqyawf aqyawf myavpyawq.
ช่วงที่เขาร้องไห้สี่เดือนเขาบอกครูครูอยากเห็นหน้าพระเยซู
Khoermirnae khoer oeqsiq lafkhoer aqyawf ngoer luf-a tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq mawrmawf nya laer.
ถามหลายๆครั้งครูบอกเธอไม่สามารถป้าไม่สามารถเห็นหน้าพระเยซูได้
Aerkhawf ni aqpiq-or nawr Sanqpaq Yeqsur arbar maqya mawr-aq maqmawr nya laer aqjox janr nae khawf ni laer.
เชื่อพระเยซูแม้นว่าจะไม่เห็น
Aerkhawf jan khawf ni maqya mawr-a laer.
แต่เธอก็ไม่ยอมทุกครั้งที่เจออยากเห็นหน้าพระเยซู
Aerkhawf ni yawqjawr nar armyav pov khawf mawrmawf nya aer-a jeq.
ป้ารู้ไหมถ้าวันไหนป้าเห็นหน้าพระเยซูป้าตายแล้ว
Khoermirnae aqjox nar aqpiq-awr nae maqjav nawr Sanqpaq Yeqsur arbar aqgeu nan mawr laer ngeur nan shir mae de laer.
พอเขาได้ยินว่าตายแล้วเขาก็ไม่เคยขอดูหน้าพระเยซูนะกับพี่มะลิ
Aer heugar aernar shir-eu nae aernya nya Sanqpaq Yeqsur arbar mawrmawf ya maqpar aer mae jeq taq nar.
จนกระทั่งวันที่เขารับศีลบัพติศมา
Khoer aqyawf ircuf shawr ngae nan.
พี่นวลคนนี้ก็เป็นคนขับรถพาเขากลับบ้าน
Aerkhawf pirnov aernar lo kar nae irkanr of-a jeq.
ป้าดานั่งอยู่ข้างหลัง
Aerkhawf ni aqyawf nar lafnyir baw tiq of-awr.
พี่มะลิป้านวลอยู่ข้างหน้า
Aerkhawf ni aqyawf aqnyaf nar maeqshi baw.
เราขับรถจากจุ่มน้ำพาเขากลับบ้าน
Aerkhawf ni aqyawf heugawr janr-aq nar tawq nae of le jeq.
เขาก็นั่งเงียบๆ
Aerkhawf ni ciqcur saqni jawrluf-a.
วันนั้นเป็นวันเสาร์
Khof nan ngae nan.
พอวันอาทิตย์เนี่ยเราจะพาเขาไปโบสถ์ครั้งแรกพันธสัญญาโบสถ์พันธสัญญาปากน้ำ
Khoermirnae aqjeq nar aqyawfmaf nar nishawq nar nar jawrnan mir nishawq sheuq nae le ma laer.
พอไปถึงพี่นวลก็เอารถไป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 จอด
Aerkhawf irkeuv nar lo jir taetaq-ar maeq jeq pirnov lawr.
ป้าดาก็มาบอกว่าครูมีเรื่องจะบอกแหละ
Aer ngar nawr tiqjeq paq-aer naeq nya laer paq-aer mae jeq.
มีอะไร
Aqjeq-a laer.
เมื่อวานตอนขับรถกลับจากจุ่มน้ำอ่ะ
Aerkhawf ni heugawr ircuf tsawrhaq nae of-ir nar mirnan
เห็นพระเยซูด้วยแหละ
Sanqpaq Yeqsur mawr ma laer aer-a jeq.
เห็นได้ยังไงอะใครเห็นก็ตายทั้งนั้นอะ
Aqjox janr nae mawrnya mawr nar shir mae laer.
เห็นจริงๆนะครู
Marmar ni mawr ma laer aer-a jeq.
เห็นตรงไหน
Aqgeu gar mawr-iq laer.
เห็นพระเยซูอยู่อยู่บนพี่พี่นวลที่ขับรถ
Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar gar pirnov lo kar lof-eu laftav jawr-a laer aer-a jeq.
อ้าวแล้วพระเยซูอยู่เหนือพี่นวลแล้วก็หันหน้ามาข้างหลังหาป้าดาเหรอ
Aqnar gawr laftav jawr nar aqjox nawq-anr hawmawr-a lor, nawq-anr laer hawlaf lor laer aer mae jeq.
เปล่าพระเยซูไม่ได้หันมา
Aerkhawf maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur maqhaw lar.
แต่แต่ไอ้รถเก๋งคันนั้นมันมีกระจกอยู่ข้างหน้า
啊，看那路给么那个做来同学们了个，
แล้วมองไปในกระจกก็เห็นหน้าผู้ชายที่อยู่บนพี่นวล
现在么？哎，可能讲呢，啊不个啦，大天哎，阿里天叫来呢，
หล่อมากเลย
哎，你有没啊嘞？
พระเยซูแหละคนนั้นนะพระเยซู
把伊从把伊手买的了，
แล้วบอกกลัวไหม
那那顾面啦，那
เขาบอกเขาไม่กลัว
嘛顾来哎的。
แล้วทำไมไม่บอกตอนนั่งอยู่ในรถจะได้ดูด้วย
啊，你将来买嘞，就搞了你路个要忙，要几年嘞，
ตกใจอะพูดไม่ออก
照顾呢，忙个多年的了。
แต่หน้าเวลาเขาพูดถึงพระเยซูหน้าป้าดามีความสุขมาก
哎，可能是把耶稣爱去那要苗票哎，那还钱的地方个呀。
และเราก็บอกพี่นวลพี่นวลป้าดาเห็นพระเยซูอยู่บนพี่นวลแหละ
啊，那平常来那些了，啊啊，不大爱这个那是把耶稣拿我打脚毛啊来，
พี่นวลนั่งแล้วเงียบ
哎，你等等等呢，继续撒脚没的。
ถามว่าพี่มะลิเชื่อไหม
那有那哈么的萨拉玛诺讲马路。
หลังจากที่ถามหลายอย่างก็เชื่อว่าป้าดาเห็นพระเยซูอยู่บนพี่นวลจริงๆ
啊，那我们要报个人山叫妈妈的叫买来。
ทำไมพี่นวลเงียบ
哎，将来对面呢，下水没转来，
ไม่เชื่อหรือ
马进啦。
พี่นวลบอก แล้วทำไมไม่บอกเมื่อวาน
哎呀，啊，比较麻烦哎嘞，来哎的。
เมื่อวานเนี่ยพี่นวลเกือบตายตอนขับรถแกจะวูบ
米那那妈妈哎，西帕来个啦，就啦，就那路卡个啊就哎个啦呢。
คือเราก็อายุไม่น้อยแล้วนะ หกสิบกว่า
呃，阿个有地方我们过去带不得呢。
พี่นวลก็สารภาพว่าตอนนั้นน่ะแกขับรถแล้วแกรู้สึกร่างกายแกไม่ค่อยดีเหมือนแกจะวูบจะสลบ
哎，可能我伢啦，会那比那这个嘛，啊，就我伢啦会咯。
ครูมาลีก็ตกใจ เอ๊ะทำไมไม่บอก เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก
啊，那啥嘛，样样啊，就讲了嘛，哎嘞，就当你洗净嘛，也洗了嘛，洗了嘞。
พี่นวลบอกว่าไม่บอกครูหรอกบอกพระเยซู
哎，可能啊，比如那要那妈妈哎，你是把耶稣来了。
ให้ช่วยด้วย เนี่ยถ้าป้าดาบอกเมื่อวานว่าเห็นพระเยซูอยู่บนนี้จะได้มั่นใจว่าที่อธิษฐานเนี่ยพระเยซูอยู่ด้วย
你们那啥嘛，要个人啥哎，把大伙哎，妈妈你装啊嘞。
ทีหลังต้องบอกนะจะวูบอ่ะ ฉันไม่อยากตายพร้อมเธอ
哎，可能看那哎你那点的嘛，就买西方要弄来了。
แล้วพี่นวลก็บอกแท้จริงพระเยซูอยู่กับทุกคนแหละ
妈妈的那有个那弄来叫买什么耶稣来哎没的。
แต่พระเจ้าคงให้ป้าดาเห็น
啊个那米那啊皮巴达个比毛。
เพื่อจะให้รู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราทุกคน
哎，可能有个那弄来米叫啊，那边新疆个多。
นี่เพิ่งผ่านไปเดือนหนึ่ง
啊个提提西这一点耶。
ป้าดามีความสุขมาก
啊皮瓦那拉卡钱没的的。
แกเริ่มไปโบสถ์
路头有个捞，
อาทิตย์ที่แล้วแกขึ้นไปร้องเพลงที่โบสถ์
个这两个叫呗，哎把你拿来多吃菜没的。
พระเยซูอยู่กับเราในปัจจุบัน
สบายเยซูญัวอย่าละคุยขอจอลูแม่
ในพระคัมภีร์วิวรณ์บอกว่า
这里阿对不爱打。
พระเยซูจะกลับมาในเร็วๆนี้
สบายเยซู Tiqhaeq aqmyanr maqghae of kali ma laer mae jeq.
พวกเราพร้อมไหมถ้าวันนี้พระเยซูกลับมา
Laeqhmq danlar maqjav Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae.
ใครพร้อมแล้วบ้างคะ
Laeqhmq danlar maqjav lawq.
ขอบคุณพระเจ้า คนที่ยก คนที่ไม่ยกมือเยอะนะคะ
Aer-awr nae laqmaq cawq dir myaq taeq nga jeq.
ถ้าเราไม่พร้อมให้รีบต้อนรับพระเยซู
Arnar aqduimaf danlar nar Sanqpaq Yeqsur khawr hageuf-awq jeq lawq.
ขอพระองค์ล้างบาปของเรา
Aqdui-anr iqbax tsiqshawr naeq-a.
ขอพระเจ้าอยู่กับเรา
Miqyaer aqdui nae jawr-eu gharduq.
พระเยซูได้สัญญาว่าพระเยซูจะอยู่กับเราในโลกนี้จนกว่าสิ้นยุค
Sanqpaq Yeqsur sarjax dzaqtaq-euq aqdui nae jawr ma laer mirtsaq heu byov-ir ngae keuv.
ถ้าพระเยซูอยู่กับเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย
Sanqpaq Yeqsur aqdui nae jawr nar tiqjeq taqguv jeq.
แม้ว่าเราจะต้องลุยไฟ
Arnar miqdzaq-anr bae aqdui ha ya mr khawf ni,
ผ่านสงคราม
miqbeu beu gar khawf,
ผ่านเรื่องร้าย
maqmuiq maqjaq jeq tiqjanq lar khawf,
หรือผ่านเรื่องอะไรก็ตาม
aqgeu jeq keuvlar khawf,
พระเยซูอยู่กับเรา
Sanqpaq Yeqsur aqdui nae jawr mae jeq.
ไม่ต้องกลัวอะไร
Tiqjeq maqya guv-aq jeq lawq.
พระเจ้าอยู่กับเราในอดีต
Miqyaer aqdui nae khoerngae jir nae jawrlaf-awr,
พระเจ้าอิมมานูเอลอยู่กับเราวันนี้
mirnae Miqyaer Iqmanueqlaf aer-aq iqnan aqdui nae jawr-eu mae jeq.
และพระเจ้าจะอยู่กับเรานิรันดร
Aerkhawf ni maqbyav zir keuvni jawr-eu mae jeq lawq.
ขอให้มีความเชื่อ
Aerkhawf ni jan zif lafkhoer loq-awr,
ความหวังใจ
noeqtmq jeq,
ความรัก
gaq-eu jeq,
ในพระเยซู
Sanqpaq Yeqsur lafkhoer,
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
Christmas lafkhoer laqkhaq caer-awr,
ให้เรายืนขึ้นเราจะอธิษฐานด้วยกัน
tiqkawv lawr tur nae guiqlanq shar ma jeq.
ขอพระเจ้าอิมมานูเอล ทรงโปรดเป็นพระเจ้าที่ช่วยเราไม่เพียงแต่อยู่กับเราแต่ช่วยเราเหมือนที่พระองค์สัญญา ผู้ที่ร้องออกพระนามของพระองค์ผู้นั้นจะรอด ขอให้ทุกคนที่นี่ มาฉลองวันคริสต์มาส ด้วยในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า และรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราไม่เคยทิ้งเราเลย ขอพระเจ้าอวยพรเรา ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ